เรื่องไซปอหยี บทที่สามสิบแปด ลักก่อง่างกับลิบบายเหลงได้ฟังเห็นชอบด้วย เพราะคนทั้งสองมีความคิดถึงไทจือเหมือนกันจึงว่า ทเนียเนียพบปะไทจือณแห่งใด ก็จงให้ทหารพาพระองค์ไปส่งยังเมืองฮั่งจิวหูด้วย แล้วข้าพเจ้าจะติดตามไปที่นั่น นางไซปอหยีรับคำแล้วก็จัดเสบียงอาหาร มอบให้ลักก่อง่างกับลิบบายเหลงเป็นอันมาก และต่างฝ่ายต่างขับม้าแยกทางกันไป ลักก่อง่างกับลิบบายเหลงเดินทางมาในป่าทางทิศตะวันออก พอมาได้สักพักหนึ่ง ม้าสองตัวที่ลักก่อง่างกับลิบบายเหลงขี่อยู่นั้นเกิดพยศ ไม่ยอมวิ่งต่อไป ทั้งสองคนนึกขัดใจ ลงแซ่สักเท่าไรม้าทั้งสองก็นิ่งเฉยอยู่ ลิบบายเหลงเห็นเช่นนั้นจึงว่า ม้าของเราคงจะเหนื่อยมากแล้วมันจึงไม่ยอมไป เราควรจะแวะหาที่นั่งพักเล่นให้สบายใจสักครู่หนึ่งก่อนเถิด ลักก่อง่างว่าเราก็กำลังกระหายเหล้าอยู่เหมือนกัน ถ้าได้ดื่มสักสองสามอึกจะรู้สึกสบายขึ้นอีกเป็นอันมาก ว่าแล้วก็เผ่นลงจากหลังม้า พอจะยกน้ำเต้าสุราขึ้นกรอกใส่ปาก ก็ต้องชะงักรีบวางน้ำเต้าสุราลง แล้วบอกกับลิบใบเหลงว่า จงเตรียมตัวรับมือกับมันเถิด เพราะไอ้นี่เองที่ทำให้ม้าของเราพยศไม่ยอมไป ลิบใบเหลงเหลียวหน้ามาถามว่าอะไรกัน ลักก่อง่างยกมือชี้ไปที่เสือตัวหนึ่ง ซึ่งกำลังนอนหายใจขมแมวอยู่ในซุ้มไม้ริมทางข้างหน้าพลางพูดด้วยว่า เจ้ารู้จักหรือไม่ว่านั่นมันตัวอะไรกัน ลิบใบเหลงเห็นแล้วร้องว่านั่นมันเสือนะสิ ตัวใหญ่ถนัดใจ เราจงเร่งช่วยกันจัดการกำจัดมันเสียเถิด บางทีเราจะได้แล่เอาตับและหัวใจมาปิ้งกินกับเหล้าอร่อยนัก พูดแล้วทั้งสองก็พร้อมกันเผ่นเข้าไป ลักก่อง่างเงือกระบองเหล็กขึ้นตีเสือนั้นก่อน ถูกตรงกลางขมองศีรษะแตกเสือนั้นเลยตายคาที่ ลิบใบเหลงเอาสามงามไปทิ่มพลิกดูตัว พอเห็นตรงหน้าอกเสือนั้นแล้วร้องว่า มีหน้าเล่าเสือมันจะตายอยู่แล้วมันจึงไม่ต่อสู้กับเราเลยสักนิดเดียว ลักก่องั่งก้มมองดูก็เห็นจริงด้วยที่หน้าอกเสือนั้นมีรอยถูกแทงทะลุเข้าภายในเป็นบาดแผลสำคัญ ลักก่องั่งจึงว่าไอเสือตัวนี้คงถูกใครทำร้ายมาก่อนแล้วเป็นแน่ ลิบใบเหลงว่ามันจะถูกใครทำร้ายมาก่อนก็ช่างเถิด ว่าแต่เราจะลงมือถลกหนังแล่เนื้อควักเอาตับและหัวใจของมันมาปิ้งกินกับเหล้าหรือยังเล่า ลักก่องั่งว่าเราเอามันขึ้นบรรทุกบนหลังม้า ไปหาที่แล่เนื้อกันที่อื่นไม่ดีกว่าหรือ ลิบใบเหลงเห็นชอบด้วย พอคนทั้งสองช่วยกันหามเสือจะขึ้นพาดบนหลังม้า ก็ได้ยินเสียงตวาดมาแต่ไกลว่า ไอ้สองคนนั่นจะขโมยเอาเสือของข้าไปที่ไหน ลิบใบเหลงกับลักกองง้างต้องวางเสือลงกับพื้นดินอีก และมองเห็นชายคนหนึ่งรูปร่างสูงใหญ่ มีอายุในราวกลางคน ถือทวนเป็นอาวุธคู่มือกำลังเดินตรงเข้ามา ลิบใบเหลงจึงถามขึ้นก่อนโดยดีว่า ท่านน่ะหรือเป็นเจ้าของเสือ ชายนั้นยังมิทันจะตอบ ลักก่อง้างก็พูดสอดขึ้นบ้างว่า เสืออยู่ในป่าแท้ๆจะมีเจ้าของอย่างไรกัน ถ้าท่านจะต้องการก็จงบอกชื่อแท้ให้เราทราบก่อนเถิด มาดว่าเราพอใจก็จะคืนให้ แต่ถ้าเราไม่พอใจจะได้จดชื่อลงบัญชีไว้โดยสะดวก ชายนั้นหาใช่คนอื่นไกลที่ไหนไม่ ที่แท้ก็คือง่วนติด ผู้ซึ่งพาเอาไทจือซึ่งเปลี่ยนชื่อเป็นง่วนเซ้งไปบำรุงเลี้ยงไว้ต่างหลานนั่นเอง วันนั้นง่วนติดกับง่วนเซ้งได้ออกจากบ้านพากันเที่ยวล่าสัตว์ป่า ระหว่างเดินมาตามทางนั้น เผอิญเสือตัวใหญ่ตัวที่ตายนั้นเพ่นเข้าจะตะครุบขบกัดง่วนติด ง่วนติดแลเห็นก็ขยับทวนขึ้นสวนแทงถูกตรงหน้าอกเสือนั้นด้วยกำลังแรงทะลุเข้าภายใน แต่พอง่วนติดขยับจะแทงซ้ำ เสือนั้นรู้สึกเจ็บปวดก็วิ่งหนี ง่วนติดไล่ติดตามมา พอดีพบลิบใบเล้งกับลักกองงั่งกำลังหามเอาเสือไป จึงร้องตวาดห้ามไว้ด้วยความโกรธเคือง ครั้นได้ยินลักกองงั่งพูดจาเป็นเชิงอวดดีแล้วดูถูก ก็ยิ่งเพิ่มความโกรธหนักขึ้น และประกอบด้วยง่วนติดได้เห็นหน้าตาของลักกองงั่งกับลิบใบเหลงแปลกประหลาดผิดกว่าคนธรรมดา จึงบอกชื่อและแซ่ของตัว แล้วยกทวนขึ้นชี้หน้าลักก่อง้างพลางตวาดด้วยเสียงอันดังว่า ไอ้ปีศาจป่า กูอยู่ในตำบลนี้มาช้านานแล้ว ยังไม่เคยได้ยินใครพูดจาอวดดีเท่ามึงเลยสักคน ลักก่อง้างรู้สึกโกรธขึ้นมาบ้างจึงพูดย้ำอีกว่า เสืออยู่ในป่าแท้ๆมึงจะมาเป็นเจ้าของอย่างไรกัน งวนติดว่าเสือมันจะกัดกู กูแทงมันถูกหน้าอกทะลุแล้วมันหนีมาตายที่นี่ มึงจะมาริบเอาของกูไปง่ายๆไม่ได้เป็นอันขาด ถ้ามึงอยากจะได้ก็จงไปหาเสือตัวใหม่เอาเองสิจึงจะชอบ ลักก่องางว่ามึงแทงเสือยังไม่ตาย แต่เมื่อกูเอากระบองตีหัวขมองมันอีกจึงตายชะนี้ มึงจะอวดเก่งว่าฆ่ามันกระไรได้ ลิบใบเหลงเห็นเพื่อนโต้ตอบกันอยู่ร่ำไรจึงพูดกับง่วนติดว่า เมื่อต่างคนต่างทำร้ายเสือตายลงด้วยกันแล้ว ก็ควรจะแบ่งสรรปันส่วนกันจึงจะถูกต้อง คือเจ้าเป็นคนแทงมาก่อนแต่มันยังไม่ตาย ก็ควรจะแบ่งเอาเนื้อและกระดูกของมันไป เพื่อนของกูเป็นคนตีมันตายทีหลังก็ควรเอาแต่หนัง ส่วนตัวกูเป็นผู้ตัดสิน ก็จะขอแต่ตับและหัวใจของมันไปปิ้งกินกับเหล้าเท่านั้นมึงจะพอใจหรือหาไม่เล่า งวนติดว่ามึงมาด้วยกันแล้วจะเลือกเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์มากไปเสียหมดเช่นนี้มันจะใช้ได้ที่ไหน ซึ่งชอบแต่ว่ากูเป็นคนแทงมาก่อนควรจะได้หนังกับตับและหัวใจ คนตีมันตายทีหลังจะหาชื่อเสียงไม่ได้ควรจะเอาแต่กระดูก ส่วนผู้ตัดสินก็รักแต่จะกิน ฉะนั้นควรจะต้องเอาเนื้อเสือไปปิ้งกินกับเหล้ามิได้มากกว่าตับและหัวใจของมันอีกหรือ ลักก่อง้างว่าเพื่อนของกูตัดสินถูกต้องแล้วมึงจงยอมเสียแต่โดยดีเถิด มิฉะนั้นจะต้องเกิดความกันใหญ่เป็นแน่ งวนติดว่าก็มึงสองคน คบคิดกันเลือกเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์มากไปเสียหมดสิ้น แล้วจะให้กูยอมตามคำตัดสินกระไรได้ มาดว่าจะเกิดความกันประการใดกูก็เต็มใจที่จะรับมือกับมึงสองคนอยู่เสมอ ลักก่อง้างเป็นคนมุทะลุจึงเมื่อได้ฟังดังนั้นก็เพ่นเข้าเอากระบองตีง่วนติดทันที ง่วนติดถอยหลบออกไปพ้นแล้วก็เงื้อทวนเข้าแทงเอาบ้าง ลักก่อง้างรำกระบองปัดไว้ จึงต่างฝ่ายต่างต่อสู้กันเป็นสามารถ เสียงอาวุธที่กระทบกันดังสนั่นเป็นประกายแวบวับอย่างน่าสยดสยอง พอต่อสู้กันได้จนจะสิ้นกระบวนเพลง ลักก่อง้างคะเนเห็นได้ท่วงทีจึงเงื้อกระบองขึ้นตีเต็มแรง แต่ง่วนติดหลบได้ด้วยความว่องไว ลักก่อง้างตีผิดตัวเองเซถลาเสียหลัก ง่วนติดเห็นได้ท่าแต่จะแทงด้วยทวนยังไม่ถนัดมือ จึงเงื้อทวนขึ้นฟาดอย่างสุดกำลัง ลิบใบเหลงกลัวเพื่อนจะเสียทีก็เพ่นเอาสามงามรับทวนของง่วนติดไว้ ลักก่อง้างตั้งตัวได้ก็หันมาตีด้วยกระบองถูกขาง่วนติดล้มลง ทวนกระเด็นหลุดจากมือ ลิบใบเหลงเห็นเช่นนั้นจึงโดดเข้ารวบตัวไว้ได้ ง่วนติดพยายามออกกำลังดินสะบัดไม่หลุดก็ร้องด่าว่าไอ้พวกหมาหมู่ดีแต่รุมกันกัดกู ถ้าต่อสู้กันตัวต่อตัวแล้วกูจะไม่รู้สึกน้อยใจอย่างไรเลย ลักก่อง้างว่าไอ้นี่ปากกล้านัก ฉะนั้นจำจะต้องจับมัดไว้กับต้นไม้ แล้วปล่อยทิ้งไว้ให้เสือมากินมันเสียเถิด ว่าแล้วหันมาหยิบเชือกเส้นหนึ่งจากหลังม้าจะเอาไปผูกมัด แต่ทันใดลักก่อง้างยืนตกตะลึงเพราะได้ยินเสียงชายคนหนึ่งตะโกนห้ามมาแต่ไกลว่า ขอท่านทั้งสองจงหยุดก่อน อย่าทำร้ายแปะแปะของข้าพเจ้าอีกเลย อันชายที่มานี้ก็คือง่วนเซ็งนั่นเอง ขณะแรกง่วนเซ้งมาพร้อมกันกับง่วนติด ครั้นเห็นง่วนติดแทงเสือแล้วออกวิ่งตามมาง่วนเซ้งก็ยืนรออยู่ เห็นง่วนติดหายไปช้านานจึงออกติดตามไปบ้าง มองดูแต่ไกลพอดีเห็นชายสองคน กำลังช่วยกันรุมต่อสู้อยู่กับง่วนติด จึงหยุดยืนแอบพิจารณาดูต่อไปอีก ก็จำได้ว่าชายสองคนนั้นคือลักก่องั่งกับลิบใบเหลง ครั้นจะออกปากห้ามแต่แรกก็เกรงว่า ลักก่องั่งกับลิบใบเหลง จะทำให้ง่วนติดรู้ว่าตนเป็นใคร แต่พอเห็นง่วนติดเสียทีก็ใจหาย จนลืมความกลัวที่ตนคิดไว้เสียสิ้น จึงรีบเดินเข้ามาห้าม ลักก่องั่งเห็นก่อนก็ยืนตกตะลึงอยู่ชั่วครู่ พอรู้แน่ว่าเป็นเจ้านายของตัวก็ตรงเข้าไปคุกเข่าลงคำนับ แล้วรู้สึกปลาบปลื้มปิติ ที่ได้พบปะกันจนน้ำตาไหล แล้วถามว่าเชยซวยหายไปข้างไหนเป็นเวลาช้านาน ข้าพเจ้ากับลิบใบเหลงสองคนด้วยกันได้ท่องเที่ยวติดตามหาเสียแทบแย่ และบัดนี้ได้มาพบปะกันแล้ว นับว่าเป็นบุญของข้าพเจ้ายิ่งนัก เตียวบูจงซึ่งปลอมชื่อเป็นง่วนเซ้งได้ฟังยังมิทันจะรับสั่งประการใด พอดีลิบใบเหลงรีบปล่อยตัวง่วนติด แล้วตรงเข้ามาคุกเข่าคำนับถาม แสดงความปลาบปลื้มปิติชลักก่องางบาง ไทจือทอดพระเนตรเห็นพี่เลี้ยงทั้งสอง ก็รู้สึกดีพระทัยเป็นอันมากเหมือนกัน แต่ขณะนั้นเห็นเป็นเวลาเย็นลงมากแล้วจึงชี้พระหัตถ์ไปที่ตัวง่วนติด พลางรับสั่งแกลักก่อง้างกับลิบใบเหลงว่า ท่านทั้งสองจึงช่วยกัน พยุงท่านผู้มีบุญคุณของข้าพเจ้ากลับไปบ้านเสียก่อนเถิด แล้วเราจึงค่อยสนทนากัน ขณะนั้นง่วนติดมีความแปลกประหลาดอยู่ในใจเป็นอันมาก เพราะมิได้เคยนึกฝันว่าจะมีผู้มาเคารพนบนอบต่อง่วนเซ้งหลานของตนถึงเพียงนั้น ครั้นเห็นลักก่อง้างกับลิบใบเหลงซึ่งเมื่อแรกเป็นศัตรูกัน และบัดนี้ได้มากลับกลายเป็นมิตรเขาช่วยพยุงตนให้ลุกขึ้นดังนั้น ก็ยิ่งเพิ่มความหลากใจหนักขึ้น และขณะนั้นที่ขาตนซึ่งถูกลักก่อง้างตีเอารู้สึกเจ็บปวดแต่เพียงเล็กน้อย แต่คิดจะแกล้งลักก่อง้างเป็นการแก้แค้นตอบแทนบ้าง จึงร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังว่าเรารู้สึกเจ็บปวดที่ขามากนัก ซึ่งท่านทั้งสองจะพยุงเราไปเช่นนี้เห็นจะเดินไม่ไหวแน่ ฉะนั้นท่านผู้ใดเป็นคนตีก็ให้เราขี่คอไปเถิด ลักก่อง้างรู้ว่าง่วนติดเป็นผู้มีบุญคุณแก่ไทจือก็มิอาจขัด จึงยอมให้ง่วนติดขี่คอของตน แล้วบอกให้ลิบใบเหลงเอาเสือขึ้นบรรทุกบนหลังม้า พากันออกเดินตามไทจือไปจนถึงที่อยู่ของง่วนติด งวนติดลงจากคอลักก่องั่งและบอกให้นางเมาสีภรรยาหยิบเอาน้ำมันมาส่งแก่ลักก่องั่งให้ช่วยนวดทาที่ขาตรงที่เจ็บปวด ลักก่องั่งนวดพลางบ่นว่าตั้งแต่เกิดมา ซึ่งนอกจากเจ้านายและบิดามารดาของตัวแล้วก็ยังไม่เคยกระทำให้แก่ใครถึงเช่นนี้เลย ไทจือทรงพระสวนพลางรับสั่งว่า เพราะท่านเป็นคนข่มเหงเขาจนได้รับความเจ็บปวด ฉะนั้นต้องทดแทนบุญคุณเขาเช่นนี้สิ แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่พอแก่โทษ ซึ่งชอบแต่ว่า ท่านต้องคุกเข่าลงคำนับ กล่าวคำขอลุกแก่โทษแก่แป๊ะแป๊ของข้าพเจ้าอีกด้วยจึงจะควร ลักก่อง่างได้ฟังก็จำต้องกระทำตามรับสั่งของไทจือ พองวนติดรู้สึกค่อยคลายความเจ็บปวดลงบ้างแล้วจึงถามลักก่อง่างกับลิบใบเหลงด้วยความสงสัยว่า หลานของข้าพเจ้าเป็นใครกันแน่จึงเห็นท่านทั้งสองแสดงความเคารพนับถือยิ่งนัก ลักก่อง่างกับลิบใบเหลงยังไม่กล้าตอบความจริงจึงต่างมองดูพระเนตรของไทจือเป็นการขอความเห็นในพระทัยว่า จะให้สมควรต่อประการใด ไทจือทรงเห็นว่าจะปิดความไว้ไม่ได้แล้ว จึงพยักพระพักพลางรับสั่งว่า ท่านทั้งสองจงเล่าความจริงให้แป๊ะแป๊ะกับแป๊ะป๊อได้ทราบเถิด ลักก่องั่งกับลิบใบเหลงก็เล่าความจริงตั้งแต่แรกออกจากเมืองหลวง จนกระทั่งมาพลัดกันที่กลางทาง และเพิ่งมาพบปะกันวันนี้ ให้งวนติดกับนางเมาสีฟังโดยตลอด พองวนติดกับนางเมาสีได้แจ้งว่า งวนเสงหลานของตนนั้นคือเตียวบูจงไทจือก็ต่างคนมีความตกใจ รีบคุกเข่าลงถวายคำนับแล้วทูลว่า ข้าพเจ้าสองคนผัวเมียมีความผิดมากนัก เพราะมีตาเสียเปล่าแต่หามีแววไม่ จึงมิได้จัดการต้อนรับและเลี้ยงดูเชยสวยให้สมแก่เกียรติยศ ขอจงได้กรุณายกโทษให้สักครั้งหนึ่งเถิด และต่อไปทีหน้าทีหลังข้าพเจ้าทั้งสองจะมิอาจล่วงเกินเหมือนเช่นครั้งที่แล้วมานั้นอีกเลยเป็นอันขาด ไทจือทรงประคองสองสามีภรรยาให้ลุกขึ้นนั่งแล้วรับสั่งว่า ท่านทั้งสองนี้มีบุญคุณแก่ข้าพเจ้าเป็นอันมาก และข้าพเจ้ายังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณเลยสักครั้งเดียว แล้วยังจะถือโทษต่อท่านผู้มีคุณกระไรได้ ขอท่านทั้งสองจงวางใจเสียเถิด มาดว่าข้าพเจ้ามีบุญวาสนาขึ้นเมื่อใดจะชุบเลี้ยงตอบแทนบุญคุณท่านทั้งสองให้มีความสุขอย่างถึงขนาด งวนติดกับนางเมาสีได้ฟังเช่นนั้นก็มีความดีใจจึงรีบเข้าไปช่วยกันจัดโต๊ะสุราอาหารออกมาตั้ง แล้วไทจือก็ตรัสชวนลักก่อง่างกับลิบใบเหลง กับสองสามีภรรยาให้รับประทานร่วมโต๊ะกัน ระหว่างนั้นไทจือกับลักก่อง้างลิบใบเหลง ต่างไต่ถามถึงทุกสุขและเล่าสู่กันฟัง จนกระทั่งเสพสุราอาหารเสร็จแล้ว ไทจือได้แจ้งจากคนทั้งสองเล่าให้ฟังว่า นางอึ้งเสียวง้อถูกอึ้งอ้วนวัวผู้เป็นบิดาบังคับให้โดดน้ำตายก็ทรงรู้สึกเสียดายและอาลัยรัก จนมิอาจจะกลั้นน้ำพระเนตรไว้ได้ จึงทรงกันแสงพลางสะอึกสะอื้นรำพันถึงคุณความดีของนางอึ้งเสียวง้อด้วยประการต่างๆลักก่อง้างกับลิบใบเหลงเกรงว่าไทจือจะเสียพระทัยหนักขึ้นจึงทูลว่า ขอเชยสวยอย่าเพ้อทรงวิตก ด้วยเมื่อก่อนที่นางไซปอหยีจะเดินทางออกจากเมืองโลจิว ได้เล่าให้ข้าพเจ้าฟังว่า สงสัยอยู่เสมอว่านางอึ้งเสี่ยวง้อคงไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ แต่มิสามารถจะล่วงรู้ได้ว่า ตกไปอยู่กับใครที่ตำบลไหนกัน ครั้นข้าพเจ้าซักถามต่อไปอีก นางไซปอหยีก็บอกว่าผู้วิเศษมาเข้าฝัน ไทจือได้ฟังก็ตรัสว่า อันความฝันนั้นจะเชื่อถือเอาเป็นที่แน่นอนนักไม่ได้ ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมีความอาลัยและคิดถึงนางอึ้งเสี่ยวง้ออยู่มากนัก ครั้นไทจือค่อยคลายความโศกลงบ้างแล้ว ลักกอง้างกับลิบใบเหลงจึงทูลว่า ถึงจะอย่างไรเชยสวยก็ควรจะเสด็จไปให้ถึงเมืองอ้างจิวหูเสียก่อนเถิด แล้วจึงค่อยคิดการทั้งปวงกันต่อภายหลังไทจือเห็นชอบด้วย จึงให้ลักกอง้างกับลิบใบเหลงพักหลับนอนอยู่ใกล้ๆพระองค์ที่บ้านของงวนติดนั้นคืนหนึ่งแล้ว พอเช้าวันรุ่งขึ้นไทจือก็ตรัสขอบบุญคุณสองสามีภรรยา และรับสั่งลาจะออกเดินทางต่อไป งวนติดกับนางเมาสีมีความเสียใจถึงกับน้ำตาไหลพลางทูลว่า นับตั้งแต่เชยสวยมาอยู่ที่นี่ข้าพเจ้าสองคนรู้สึกเป็นสุขสบายใจยิ่งนัก การอาชีพก็ไม่อัตคัดฝืดเคืองเหมือนแต่ก่อน ครั้นเชยสวยจะต้องจากไปเสียเช่นนี้ และอีกสักเมื่อไรจึงจะมีโอกาสพบปะกันอีกได้เล่า ไทจือรับสั่งว่า ข้าพเจ้ามีความจำเป็นโดยแท้ที่จะต้องจากไป ถ้าแม้ไม่ไปก็จะเป็นการขัดรับสั่งพระเจ้าแผ่นดินและพระบิดา จึงขอท่านผู้มีคุณทั้งสองอย่าเป็นห่วงใยถึงข้าพเจ้าอีกเลย มาดว่าเทพยดาฟ้าดินยังกรุณาอยู่ ข้าพเจ้าคงจะมีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณท่านสักวันหนึ่งเป็นแน่ รับสั่งแล้วรีบชวนลักก่อง้างกับลิบใบเหลงออกเดินทางไป งวนติดกับนางเมาสีมีความจนใจจึงเดินตามออกไปส่งเป็นระยะพอสมควร ต่างฝ่ายต่างร่ำลาและสั่งเสียกันอีกครั้งหนึ่ง และสองสามีภรรยาจึงพากันกลับยังที่อยู่ของตน ระหว่างที่ไทจือเสด็จเดินทางไปครั้งนั้นได้ขี่ม้าตัวหนึ่งและลิบใบเหลงขี่ตัวหนึ่ง ส่วนลักก่อง้างได้เอาม้าของตัวให้ไทจือขี่เสียแล้ว ตนเองไม่มีม้าจะขี่ก็ยอมทนเดินตามไป ครั้นรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าขึ้นมาจึงพูดกับลิบใบเหลงว่า จงเอาม้ามาให้เราได้ผลัดเปลี่ยนกันขี่บ้างเถิด ลิบใบเหลงคิดจะแกล้งลักก่องัง ข้าที่ลักก่องังมักเป็นผู้ก่อเหตุขึ้นก่อน ให้ตนต้องได้รับความเดือดร้อนมาหลายครั้งหลายหนแล้ว จึงแกล้งทำไขหูนิ่งเสีย ครั้นลักก่องังพูดเตือนอีกเป็นหลายครั้งหลายหน ลิบใบเหลงก็ไม่ยอมให้ อ้างว่าเราก็รู้สึกเดินไม่ค่อยจะไหว ฉะนั้นเจ้าจงทนเดินต่อไปก่อนเถิด ต่อเมื่อเรารู้สึกค่อยทุเลาขึ้นบ้างแล้วจึงจะให้ม้าขี่ ลักก่อง่างไม่แจ้งในกลอุบายก็ยอมทนเดินต่อไปอีก จนเป็นเวลาล่วงเข้ามาได้สามวันสามคืน จึงขอร้องจะขี่มาบ้าง ลิบใบเหลงก็แกล้งอ้างเหตุขัดข้องเหมือนเช่นวันก่อน ลักก่อง่างสังเกตดูหน้าตาของเพื่อน เห็นเป็นปกติไม่มีอาการป่วยไข้อะไรเลยก็นึกรู้เท่าทัน คิดว่าเราจะต้องแกล้งไอ้นี่เสียบ้างจึงจะชอบ คิดแล้วแกล้งดื่มสุราที่มีติดตัวมานั้นตลอดทาง และบางครั้งก็ส่งให้ไทจือเสวยเพื่อแก้เหนื่อยบ้าง ลิบใบเหลงเห็นไทจือกับเพื่อนดื่มสุรา และประกอบด้วยรู้สึกเหน็ดเหนื่อยขึ้นมา จึงออกปากขอดื่มบ้าง ลักก่อง่างแกล้งหัวเราะแล้วว่า คนป่วยไข้จะดื่มเหล้าไม่ได้ดอก ถ้าโรคกำเริบขึ้นแล้วจะได้ยากแก่การแก้ไข เพราะเราเดินขึ้นมาตามป่าตามดงเช่นนี้ จะไปหาหมอที่ไหนมารักษาได้เล่า ลิบใบเหลงมิใช่เป็นคนติดสุราก็นึกว่า เมื่อเพื่อนเราไม่ให้กินก็ไม่เห็นจะเป็นการแปลกประหลาดอะไร แต่เราจะแกล้งไม่ให้ม้ามันขี่เรื่อยไปตลอดทาง ลักก่อง่างเห็นเพื่อนไม่ให้ม้าขี่แน่ก็นึกเคืองอยู่ในใจ ครั้นจะออกปากโต้เถียงกันยืดยาวไปก็เห็นว่าไม่เป็นการสมควร ด้วยจะต้องโกรธเคืองกันเสียเปล่าๆ พอคิดอุบายขึ้นได้อย่างหนึ่ง จึงอุตส่าห์ทนเดินตามต่อไป จนกระทั่งถึงเชิงเขาแห่งหนึ่ง ไทจือทอดพระเนตรเห็นแท่นหินใหญ่อยู่ใต้ต้นไม้ สังเกตดูเป็นที่ร่มเย็นสบายดี ประกอบด้วยขณะนั้นเป็นเวลากลางวัน กำลังเที่ยงแดดร้อนจัด ไทจือจึงตรัสชวนสองพี่เลี้ยง แวะเข้าไปนั่งพักอยู่บนแท่นหินใหญ่นั้น ส่วนลิบใบเหลงคิดแต่จะแกล้งเพื่อนไทเดียว หารู้ไม่ว่าเพื่อนรู้เท่าทันความคิดของตน จึงทรุดกายลงนอนพลางแกล้งพูดกับลักก่องางว่า เรารู้สึกไม่สบาย หน้าตามืดมัวและปวดเวียนศีรษะเป็นกำลัง จึงใครจะขอนอนหลับสักตื่นหนึ่ง ส่วนเจ้าจงอยู่ช่วยเชยสวยไปพลางก่อน หากเห็นมีอะไรเกิดขึ้นจงเร่งปลุกเราโดยเร็ว จะได้ลุกขึ้นช่วยกันทันท่วงที ลักก่อง้างมองเห็นอุบายของตนคงจะสมความคิดอยู่แล้วจึงยิ้มพลางแกล้งตอบว่า เมื่อเพื่อนเรารู้สึกป่วยเจ็บก็จงหลับนอนตามสบายเถิด ส่วนเชยสวยนั้นจะต้องเป็นธุระของเราต้องคอยระวังอยู่เสมอ และขอเจ้าจงวางใจเสียเถิด ลิบใบเหลงรู้สึกลมพัดเย็นสบายก็เลยนอนหลับไปจริงๆลักก่องั่งเห็นเพื่อนหลับแน่ก็เอามือปิดปากหัวเราะด้วยความดีใจ แล้วทูลแก่ไทจือว่า เชยสวยจงรีบเสด็จไปขึ้นม้ารอท่าข้าพเจ้าอยู่ก่อนเถิด ด้วยครั้งนี้ข้าพเจ้ามีความประสงค์จะแก้เผ็ดไอ้นี่เสียให้เข็ดหลาบบ้าง มิฉะนั้นมันจะหาว่าข้าพเจ้าเป็นคนโง่เง่ารู้ไม่เท่าทันความคิดของมัน ว่าแล้วกระซิบบอกอุบายของตนที่จะกระทำให้ไทจือฟัง ไทจือได้ฟังก็ทรงเห็นสนุกด้วย จึงรีบลงจากแท่นหินใหญ่นั้นเสด็จไปขึ้นม้ารอท่าอยู่ก่อน ส่วนลักก่อง้างเอาเชือกมาผูกเท้าลิบใบเลงไว้ แล้วเอาปลายเชือกไปผูกล่ามไว้กับโคนต้นไม้ใหญ่ พอจัดการเสร็จแล้วก็เอามือเขย่าตัวลิบใบเหลง พลางแกล้งร้องขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า โจรผู้ร้ายยกมามากมายจงลุกขึ้นเตรียมการต่อสู้กับมันเร็วๆเถิด พอร้องขาดคำก็เพ่นขึ้นม้าของลิบใบเหลง แล้วลงแส้ควบขับม้าหนีไปพร้อมกับไทจือ พอถึงทางเลี้ยวก็หยุดม้าแอบยืนดูอยู่ และต่างนึกขบขันจึงหัวเราะกันด้วยความชอบใจ